สวัสดีนะคะ วันนี้อากาศก็โอเค ไม่หนาวแล้วก็ไม่ร้อน ไม่อุ่น พามาแวะชมดอกไม้ตามทางไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าหนึ่งลงมาซื้อของเนาะ เดินลงเนินมาซื้อของ เพราะว่าวันนี้ไม่มีรถบัสวิ่ง แต่มีคนนั่งคอยที่รถบัส ที่ป้ายรถบัส อยากบอกเขาเหมือนกันแหละว่ารถบัสมันไม่วิ่งนะ มันสไตรค์ แต่เขาก็แบบ เราไม่รู้จักเขาจะบอกเขาทำไมก็เลยปล่อยเขานั่งรอไป มันไม่ดีไหม แต่ก็เราก็ไม่รู้จักเขานี่นะ แวะชมดอกไม้ดีกว่าสวยๆ ดอกดัฟฟิเดลนะคะ หรือภาษาไทยเราเรียกว่าดอกดารารัตน์นะคะ หน้าบ้านเขานะคะทุกคน แต่เหมือนบ้านเขาก็มีคนอยู่แหละ แต่เก่านิดนึง เวลาหนึ่งเริ่มพูดหนึ่งก็เริ่มไอเนาะ หนึ่งก็เลยพยายามที่จะไม่พูด แต่มันก็อดไม่ได้เนาะ พอเห็นดอกไม้สวยๆเราก็อยากแวะ นั่นไงเห็นไหม ดอกเล็กๆ อยากเข้าไปดูใกล้ๆ แต่ไม่ใช่บ้านเรานะคะทุกคน เข้าไปดูไม่ได้ เนินนี้เหนื่อยเอาเรื่องอยู่ แต่ก็อยากเดินนะคะ อยากเดินออกมาสูดอากาศ เดินชมดอกไม้ไปเรื่อยๆ บางทีมันก็มีดอกไม้แหละ ช่วงนี้มันก็จะมีทิวลิปกำลังเริ่มบาน อยู่ฝั่งตรงข้ามนะคะ มีดอกทิวลิปกำลังบาน แต่ว่ามันค่อนข้างอยู่ข้างในบ้านเขานิดนึง หนึ่งไม่กล้าซูม หนึ่งก็เลยแบบไม่อยากยืนหน้าบ้านเขา ก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดูนะคะ เดี๋ยวพาไปดูทิวลิปหลังบ้านตัวเองดีกว่านะคะ หลังบ้านหนึ่งก็มีทิวลิปเหมือนกัน เดี๋ยวจะผ่านบ้านเพื่อนไปละ หอบเบาๆ บ้านเพื่อนตรงไหนวะ จำไม่ได้ อ๋อ ประตูสีแดง นี่แวะดูดอกไม้ตรงนี้ดีกว่า ดอกไม้ตรงนี้ก็สวย ได้ออกมาเดินสูดอากาศบริสุทธิ์แล้วก็ได้ชมดอกไม้สวยๆด้วยนะคะ เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ น่าจะวันอาทิตย์นี้นะคะ เวลาก็จะเปลี่ยนแล้วนะคะ เวลาจะสั้นลงมา 6 ชั่วโมงจากเมืองไทยนะคะ ตอนนี้เวลาก็อยู่จากเมืองไทยก็ห่างจากเมืองไทย 7 ชั่วโมง พอหลังจากวันอาทิตย์เที่ยงคืนเวลาก็จะเปลี่ยนนะคะ ก็จะมาอยู่ที่ 6 ชั่วโมง เดินต่อ และแอบส่องบ้านเพื่อนว่ามีใครอยู่ไหม ไปส่องดอกไม้เขา เพื่อนทำครัวใหม่ด้วยนะ ไม่รู้อยู่เปล่า ไม่เห็น น่ะแอบส่องดอกไม้บ้านเพื่อน นี่ดอกไม้บ้านเพื่อนก็สวยนะ กอเบ้อเร่อเลย แต่น่าจะไม่มีคนอยู่ อาจจะไปทำงานทั้งสองคน ปะเดินต่อ เดินต่อไปนะคะ เดี๋ยวก็จะถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวก็เดินดูดอกไม้ไปเรื่อยๆ เนี่ย บ้านหนึ่งก็มีดอกนี้ แต่ว่าหญ้ามันขึ้นคุม <laughs> มันก็เลยมองไม่ค่อยเห็น เนี่ยหนึ่งชอบพุ่มไม้เนี่ย เพราะว่ามีนก เสียงนกตอนเช้านี่เจ้ยเจ้ามาก ไม่กลับบ้านนะทุกคน <laughs> เดินเลี้ยวขวา ชมดอกไม้บ้านอื่น สีสบายตามากเลยอะ สวยจัง บ้านแม่คุณสาก็มีนะคะ เวลาลงรถทีไรหนึ่งว่าจะถ่ายทุกทีก็มีน้องหมา หนึ่งก็เลยไม่ได้ถ่ายมาให้ดู โห บ้านหลังนี้ร้างแน่เลย ร้างจริงด้วย พอดูข้างบนเดี๋ยน่าจะไม่มีคนอยู่ แต่มีไฟเปิดนะทุกคน เดินต่อไป ทางใกล้ๆไม่เดินนะ อยากเดินไกลๆ ก็ไม่ไกลเท่าไหร่หรอก เดินแบบออกกำลังกาย ก็คือมันก็วนเขาเรียกว่าบล็อกเนาะ บล็อกก็เหมือนแต่ละซอยมันก็ชนกันอะไรประมาณเนี้ย ดอกอะไรไม่รู้ หนึ่งจำไม่ได้แล้ว เนี่ยประตูรั้วตรงเนี้ยเขาโดนชนนะคะ แล้วเขาก็ทำขึ้นมาใหม่ แวะดูดอกไม้ไปเรื่อย อันนี้เขาเป็นดอกตูมๆอยู่เนาะ ยังไม่บาน เดินอยู่คนละฝั่งนะ แต่ว่าเห็นดอกอันเนี้ย ดอกอะไรอ่ะ สวยจัง ไม่เคยเห็น ลมพัดปล่อยๆ ดอกสีขาว อยู่ในบ้านเขานะคะทุกคน บ้านตัวเองอยู่ทางนู้น แต่อยากข้ามถนนมาดู มันสวย ดอกอะไรอ่ะ อันเนี้ยเป็นสีขาว หนึ่งถ่ายมาจากบ้านแม่กุณสาเป็นสีอะไรนะ เป็นสีแดง อันนี้เป็นสีขาว บ้านตัวเองก็มีดอกไม้เด้อ ตั้งดอกหนึ่งเนี่ย สวยด้วย สดชื่นด้วย โอ้แดดออก อ่ะหุบ พอออกแล้วก็หุบว่ายังไงเนี่ยแดดเนี่ย มาเพิ่มความหวานกัน ถึงบ้านแล้วก็ต้องมาเติมความหวานกันนิดนึงนะคะ ดูนะคะ รูปหัวใจก็มีช็อกโกแลตนะคะ มีหลายแบบหลายรสชาตินะคะ รสชาติเขาก็จะบอกอยู่ในนี้นะคะ ว่ามีรสชาติอะไรบ้าง แต่หนึ่งไม่ดูหรอกหนึ่งชิมเลย <laughs> ก็คลิปนี้ก็พาเดินลงเนินขึ้นเนินไปซื้อของแล้วก็เดินชมดอกไม้ตามทางมาเรื่อยๆนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายบ๊ายบายใครอยากกินชิ้นไหนหยิบเลย อันนี้ก็อร่อย อันนี้ยังไม่ได้ชิมนะคะว่าอร่อยไหม อันนี้ก็อร่อย อันนี้อร่อย บ๊ายบายค่ะ ไปแล้วไปหาแอบกินช็อกโกแลตก่อน